58 ชัก 3 ท่อโพเดียมวันของร้าน Jira Bikeshop แล้วท่อใบนี้ของโพเดียมวันนี้สเปค
สเปคตรงเลยครับ58 ชัก3
ตรง 58 ชัก 3แต่ขอบอกว่าไอ้นี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขียนที่กล่องว่าเป็น
ครับ สูตรใหม่ผ่าดังสูตรใหม่
ผ่าดังวงเล็บสูตรใหม่
ใช่
แบบไหนวะเนี่ย
ผมลองส่องดูไส้ดูแล้วผมไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
แปลกเหรอ
แปลกแปลกมากเลย
ต้องลองฟังเสียงนะฮะ
ครับ
ผ่าดังสูตรใหม่ลูก58 ชัก 3 ฟังเสียงหน่อยไหม
ได้ได้
ก่อนที่ไปถาม top speed ว่าเป็นไงตามนี้ครับไปฟังกันเลย58 ชัก 3 ท่อโพเดียมวันของร้าน Jira Bikeshop จัดไป อันนี้เดินเบา
เดินเบาเดินเบา
ขอฟังก่อนครับ ทำไมเสียงมันไม่เหมือนใครเลยวะ
ผมก็ว่าอยู่ ไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้
ท่านผู้ชมเคยฟังได้ยินเสียงแบบนี้ไหม อันนี้ท่อ ผ่า ดัง
ครับ
สูตร
สูตรใหม่
ใหม่
ใช่
วงเล็บด้วยนะครับ58เอาตะคิด character เสียงต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงเว้ยเฮ้ย
เป็นเอกลักษณ์เลยเว้ย
วิ่งเป็นไงมั่ง
วิ่งเอาจริงๆก็ยังไม่ได้ลองเต็มเต็มเบสแต่ถ้าเทียบกับท่อสูตรแล้วปลายมันได้เยอะกว่า
top เท่าไหร่หลังจากที่ทำลูก58
ก็ทะลุไม้ครับมีให้เห็นแน่นอนถ้าพูดกันถึงหน้าไม้นะ
ทะลุไมค์มาถึงเข็มน้ำมัน
ไม่ทะลุ 160
กูก็กวนตีนนะ
ก็เสร็จ3 วันแรกเพื่อนเอาไปขับน้ำหนัก76ก็นั่งขับอยู่160
160
ครับหน้าไม้นะ